สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องตะวันนั้นสาเราพาทุกคนทุกท่านมาอยู่ที่ตลาด เช้าสุรินทร์นะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ เราจะมาซื้อดอกไม้นะคะ ไปไหว้พระกันนะคะ ไปดูก่อนนะคะว่าจะเอาร้านไหนนะคะเนี่ย ตรงเราเอง มารีบวงเท่าไหร่กันนี่ มารีสวยมากเลยเนี่ย ละสิบบาท เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
วิ่งจากพูดเตาเตา
เอาเอาหมากกันหนึ่งด้วย
ชากอะไร โอ้ยคอตี อ้าวขอโทษ
เอาดอกไม้เดี๋ยวเราแยกเอาตรงนี้เนาะเดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวไปดูดอกไม้ก่อนนะทุกคน มันใหญ่กี่บาทนะ
เออ
เดี๋ยวไปดูก่อนนะไม่ใช่ไปดูก่อน ซื้อดอกไม้นะคะ ตลาดดอกไม้ตอนเช้านะคะวันนี้วันพระเนาะ อันนี้กำเท่าไหร่ยาย
ตอนเรียนเลย เย็ดที่เรื่องนี้ อันเด็กกระเดานะ กระเดา โอ้ยกระเดา เรียบ เดาเลยไม่เวียนคุย
สีเหลืองนี่ก็ห้าใช่ไหม
จ้า เขาจะได้ห้องเตราให้
อันนี้ ทุกคนเราได้ดอกไม้แล้วนะคะ แต่ว่าเราลองแยกแยกซื้อร้าน แล้วก็เลือกเอานะ ดอกไม้ก็ อากาศมันร้อนนะมันก็เลย แต่ไม่ค่อยสดเท่าไหร่โอเค เดี๋ยวเราไปชมตลาดต่อนะคะ เนาะเป็นยังไงบ้าง คนเยอะนะคะทุกคนก็มา เยอะแยะเลยว่าหามะม่วงไปไว้ทานด้วย อากาศร้อนนะคะอยากกินมะม่วง คนเยอะรถ คนของก็เพิ่งมานะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดในเช้าวันพระตลาดสุรินทร์ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ เป็นบางส่วนนะคะข้าวของขายเยอะแยะเลยนะคะช่วงเช้าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารป่ามีอะไรบ้าง อย่างนี้ไหม อันนี้ยำอะไรวะ ฮะ
หัวแม่เป้ง
หัวแม่เป้ง เดี๋ยวเรามาดูอาหารป่าว่ามีอะไรบ้าง อืม มีอย่างนี้ มีปลา
ไม่ใช่ไม่ใช่
หัวสวยสวย วันนี้หนูไม่กินปลาหนูมีหมูอยู่ หนูแวะมาดู ไม่มีปลาที่หนูถูกใจด้วย
ใหม่
เปิดเล็กๆนั่นด้วย ก็มีปลาเป็นปลาซิวปลาสร้อยนะคะ
ตามไหมคะ
มาจากตลาด ตลาดเช้าวันพระนะคะทุกคน ดอกไม้หลากหลายมากมายนะคะเลือกซื้อได้ ร้านไหนก็ได้นะเพื่อน ไม่แพงนะคะแล้วก็สดๆด้วย เอาที่ชอบและที่สบายใจนะคะทำแต่ไม้เข้ากับ ใช้อะไรมากมายนะทุกคน บรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดู มีกล้วยนะ กล้วยมาขายนะ บรรยากาศสุรินทร์นะคะวันนี้เป็นวันหยุดวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันแรงงานนะทุกคน ก็เป็นวันหยุด คนก็เลยคึกคักหน่อย เดินตลาดกันคึกคักเลยเราไปมาสองตลาดแล้วนะทุกคน ก็ไปตลาดเฉลิมพระเกียรติแล้วก็มาตลาดสดสุรินทร์แล้วก็ พาชมดอกไม้แล้วก็ข้าวของรอบเช้านะคะคนก็คึกคักนะคะคึกคัก คึกคักมากเลย ข้าวต้มกำเท่าไหร่ละยาย
อันไหนคะ
ต้มกำ เดี๋ยวเราไปเก็บมุมนู้นก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปจบคลิปนะ ทุกคนเราเก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะเราจะไม่เดินละ เพราะคนเยอะมาก ก็เข้าสารช่วงเช้า วันนี้วันหยุดก็จะประมาณนี้นะ เดินเยอะมากนะคะทุกคน นะคะ รอบเช้า วันนี้วันพระตลาดเช้าวันพระก็จะ วันพระวันไม่พระก็คึกคืนนะคะช่วงเช้าเนาะ คนมาเยอะช่วงนี้ และวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะคะทุกคน ใช้สมัยกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน วันนี้วันแรงงานพรุ่งนี้ก็หวยออกวันที่สองนะ หวยออกวันที่สองวันแรงงาน อืม ถ้าให้เขาถูกนะเลย ชุดละห้าสิบบาท
โอ้ อะไรนี่
ไปดูก่อน นี่เรามาฝั่งนี้นะเราจะอ้อมออกไปคืนนะทุกคน ฝั่งนี้คนเยอะนะคะวันนี้เพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะ คนก็เยอะ วันแรงงานนะทุกคน เดินซื้ออาหารกันกินกันเยอะเลย รอบเช้าวันนี้ ช่องตะวันนั้นสายก็พาทุกคนทุกท่านมาเดินตลาดสุรินทร์นะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะในวันพระแล้วก็ หาซื้อที่แกจะสอยไว้นะทุกคน อืม เดี๋ยวเราไปซื้อมะนาวค่อยกลับนะ ดูแล้วเนี่ยอยากกินน้ำยานาง แต่ไม่มีนะทุกคน เออ คลิปนี้เราก็พาเดิน ถึงตลาด สุรินทร์นะคะก็คึกคักนะคะ แล้วก็หวังเป็นยิ่งว่าทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยให้ถึงไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุกเรื่องขอบคุณทุกแรงขอบคุณทุกกดใจที่อาจารย์สวัสดีต้องของเรานะคะ เพื่อนที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เรานะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันหันษานะ ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สุขสวัสดีที่มีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไว้ก่อนนะคะสวัสดี ค่ะ